สวัสดีครับ อยู่กับเกม Dead by daylight mobile นะครับผมก็วันนี้นะครับเราจับตัวละครตัวนี้ The Doctor นะครับผมก็ เราจะไปรักษาคนไข้กัน ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้คนไข้เยอะ เราจะไปไล่หวดกัน ก็นะครับ add-on ที่ผมเอาไปนะครับ จะเป็นเทปสัมภาษณ์แล้วก็ ระเบียบ คลาส สอง คลาส สอง นะครับ แล้วก็โมลิสีเหลือง perk ก็ตามนี้เลยครับ มี นักชำแหละซุ่มซ่ามนะครับผมก็แล้วก็ สอดส่องและทำร้าย แล้วก็อีกาครับ สายลับจากเงามืด แล้วก็ ชาร์จเกินขีดนะครับ ผมก็ยังมี เอ่อยังมี perk ไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปรักษาคนไข้กันเลย เจอกันในเกมครับ อยู่ในด่านที่อยู่อาศัยของครอบครัวนะครับ ของตระกูลยามาโอกะนะ อืม หมออยู่นี่ คนไข้อยู่ไหนจ๊ะ เดี๋ยวหมอจะไปรักษาให้ ผมว่าอยู่เครื่องนู้นอะ นี่เราใช้ท่าไปเลย ระบุตำแหน่งอยู่นู่น ฉันหาเธอเจอนะ ใน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ออกไปตอนไหนอะ เราไล่ช็อตตามเลย นี่ ฟะเอ้ย ทำไมหน้าจอมันหันไม่ไปวะ มานี่ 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 ช็อตตามอีก ลากมาหาเพื่อนเหรอ เครื่องบิน เครื่องนี้จะเสร็จแล้วด้วย อืม ฟาดไปก่อนหนึ่งที เอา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 เดไว้ ยังไง ยังไงเดไว้เดไว้ยังไง เจ็บกันทั่วหน้า เจ็บกันทั่วหน้าไงอะ เจ็บกันทั่ว นี่ช็อตไปก่อน เจ็บกันทั่วหน้า เจ็บกันทั่วหน้า โห ปั่นไม่เกรงกลัวเลย ถีบเครื่องก่อนครับ ปั่นไม่เกรงกลัวเลย ทืบไม้ด้วย เออเออกรีดไป อุ้ย ปั่นไม่เกรงกลัวผมเลยเมื่อกี้ ไม่เกรงกลัวก็ต้องโดน อยู่แถวนี้น่าเลย หรือเปล่า กรีดสิ โอ้ไม่กรีด อยู่ไหน มาให้หมอรักษาซะดีๆนะ หมอคนนี้อยากรักษาให้ ด้วยการช็อตไฟฟ้าอยู่นี่ วิ่งไปละ หรือเปล่า โอ้ยไม่ ลุงบิน ลุงบินว่าไงล่ะครับ ฟาดไปก่อนหนึ่งที มานี่ โอ้ยลุงเดิน ลุงเจ็บหัวเข่าวะนั่นน่ะ เอ้า ปิด เออ พับไม้ พับไม้เพื่อให้ผมตีเขา ลุงบินอ่ะ อายุเยอะแล้ว เดี๋ยวผมจะรักษาให้ นี่แขวนไว้ก่อน เดี๋ยวผมมารักษานะ เคเป้า <laughs> แกล้งลุงบินอ่ะ เอ้ย เอ้า ทำไมมันกดไม่ติดอ่ะ นี่ติดละ เอ้า ผมรีบร้อนไปเหรอ ช็อตปิงทีกรี๊ดแน่ มี ลุงโอ้ย ฝาแฝด ฝาแฝดลุงวิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขามีความสามารถว่ะคนเนี้ย จุกไปไหน จุกไปไหน มาให้หมอรักษาดีๆ มาให้หมอรักษาที่ดีๆ ฟาดไปก่อนหนึ่งที ปั่นไปแล้วสองเครื่องเหรอ มาให้หมอรักษาซะดีๆ อย่าดื้อ พี่น้องกันแน่เลยสองคนเนี้ย <laughs> จะไปไหน จะไปไหน โดดไม่ เอ้ย โดดไม่ได้อะดิ โดดไม่ได้อะดิ โดดไม่ได้นะ โดดไม่ได้นะ โดดไม่ได้เอ้ย เขาล้อหลอกว่ะคนเนี้ย นี่ลงไป ช็อตไป เฮ้ย ปั่นฟรีเลยนั่นน่ะ ถ้าผมไม่มา ได้ยินเสียงด้วย เสียงคนวิ่งแถวนี้ เนี่ย ลุงอ่ะต้องให้ผมรักษาให้นะ ผมรู้ว่าลุงอ่ะเจ็บหัวเข่า เห็นวิ่งกระเพกเมื่อกี้ <laughs> ลุงไม่ได้เจ็บหัวเข่าเองตีลุง จะช่วยละ ว่าแล้ว เอาออกเสานั้นก็แขวนเสาเดิมครับ ทำอะไร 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 มานี่ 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 ดื้อเหรอ ดื้อเหรอ ดื้อมานี่ เดี๋ยวผมรักษาให้ เดี๋ยวหมอรักษาให้มาเร็ว อุ๊ย หมอขอโทษนะ บางครั้งหมอก็รุนแรงไป แต่หมอก็อยากให้คนไข้อะ อาการดีขึ้นนะ หมอเป็นห่วง ก็ช่วยกันเร็วจริงๆอะ เอ้ยยังไม่ช่วยนี่ เอ้ยช่วยแล้ว อะไรเนี่ย แต่ไว้ แต่ไว้จะเล่น แต่ไว้อยากโดนรักษาหรอ แต่ไว้อยากโดนรักษาหรอ มานี่ ถ้าอยากโดนรักษามานี่ เดี๋ยวหมอพาไปรักษานะแต่ไว้ <laughs> หมอเข้าใจ ซ่อมเครื่องปั่นไฟนานๆอะ ไฟมันช็อต อยู่นี่ อุ้ย ไปไหนโทมัส ไปไหนแม็กโทมัส นี่ ลงไป โคตรช่วยกันไวจริงๆนะ ระเบิดไป คนไข้ของหมอ คนไข้ของ โอ้ยอยู่นี่ เฮ้ย จะไปไหน คนไข้ของหมอน่ารักกันทุกคนมานี่ มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ มานี่เดี๋ยวนี้ เข้าไม้หรอ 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 แล้วก็เพื่อนพับโอ้ยัง แม่ เสียววูบ เสียววาบ กระตุกไปหนึ่งจังหวะนะเมื่อกี้เห็นนะ เห็นนะ ไปแล้วหนึ่งคน เห็นไหม รักษาหมออะ ไปสบายทั้งนั้นแหละ กระทืบ เฮ้ย อ๋อ อันนี้มัน เอฟเฟกต์ของเรา อยู่นี่ ลุงบิล ลุงเบน อุ้ย ลุงบินล้อหลอก ลุงบินล้อหลอก โดดไม่ได้ โดดไม่ได้ มานี่ เดี๋ยวหมอรักษาให้ นี่เห็นไหม เนี่ยผมสงสารอะ จะเจ็บหัวเข่าแน่เลยอะ ช็อตไปหนึ่งที ช็อตอีกหนึ่งที ล้ม ไปลุงบิน เดี๋ยวผมรักษาให้ โอ้ย เหลือเครื่องเดียวเหรอ อยู่นู่น แถวนี้หนึ่งคนครับ เฮ้ย ไม่มี ได้ไงเนี่ย เฮ้ย เราก็แหบอย่างงี้ ผมรีบตีไปเหรอ หลุมอยู่นี่ โห หลุมอยู่นี่ แย่แล้ว ผมต้องรีบมาปิดก่อน หลุมอยู่นี่เหรอ คนนี้น่าจะรอบที่สามแล้วครับ ใช่ หลุมอยู่นี่ ลุงวิน ลุงบิล มันเอาแล้วบิลนะจริงๆอะ แต่ผมอ่านลุงบินตลอดเลย ผมเรียกลุงบิน ผมสามารถทำยังไงดีวะ จะมาปิดหลุมทันหรือเปล่า คิดว่าปิดทันไหม ต้องเสี่ยงอะ ต้องเสี่ยง ต้องเสี่ยง ทันครับ ทัน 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 คนไข้อะ หนีหมอไม่รอดหรอกนะ หมอบอกเลย นี่ บอกแล้วว่าหนีหมอไม่รอดหรอก โอ้ย จับหลังมาแล้วก็ เรามีโมลินี่ ลุง หมอขอโทษนะ แต่หมอต้องรักษาจริง โอ้โห เออเออ หน้าไหม้เลย <laughs> ยี่ รักษาคนไข้จนครบด้วย